ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
งัดหน้าภูมิธรรมหงายเปิดคลิปและประมวลภาพครั้งสมเด็จพระเทพเสด็จกลุ่มปราสาทตาเมือนปักธงชาติไทยทหารอารักขาเข้มจากที่มีการรายงานที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมมีประชาชนกลุ่มคนไปแสดงสัญลักษณ์ในการปกป้องพื้นแผ่นดินขณะที่นักวิชาการก็มีการนำเอาเอกสารสำคัญออกมาเผยแพร่ซึ่งหลายคนค่ะก็มีการเฝ้าติดตามว่านอกจากตัวเอกสารแล้วและยังมีหลักฐานอื่นๆที่ยืนยันว่าเป็นของไทยโดยเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอานนท์สวรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าค่ะได้มีการโพสต์เอกสารถึงเรื่องราวสำคัญของปราสาทตาเมือนธมพร้อมกับมีการระบุข้อความว่าสหายอ้วนสั่งให้กองทัพบกถอนกำลังจากปราสาทตาเมือนธมเขมรเคลมว่าพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมเป็นเขตอำนาจอธิปไตยของเขมรเจ้านายสองพระองค์ของไทยเคยเสด็จทอดพระเนตรกลุ่มปราสาทตาเมือนบนผืนแผ่นดินของราชอาณาจักรไทยสหายอ้วนและรัฐบาลจะต้องตอบสังคมไทยและปวงชนชาวไทยว่าอย่างไรขอถามดังๆครับปลข้อมูลและรูปภาพประกอบมาจากเอกสารของกองกำลังสุรนารีครับล่าสุดค่ะวันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมข่าว The Critic ค่ะได้มีการตรวจสอบถึงเรื่องราวดังกล่าวก็พบว่าช่อง YouTube Film Archive Thailand หอภาพยนตร์ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอค่ะโดยมีการบอกเล่าถึงเหตุการณ์ที่มีการเสด็จเอาไว้ในขณะนั้นว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จภาคอีสานช่วงเดือนเมษายนวันที่สอง ปี สองพันยี่สิบสาม สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถบัสกรมการขนส่งทหารบกทัศนศึกษาเยี่ยมชมปราสาทหินในภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมทั้งปราสาทศรีขอนภูมิจังหวัดสุรินทร์ทรงเสด็จประทับชมทัศนียภาพที่จุดชมวิวเขาพระวิหารมีกำลังทหารให้การอารักขาในวันถัดมาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จทัศนศึกษาปราสาทตาเมือนโตจังหวัดสุรินทร์และปราสาทหินเมืองต่ำจังหวัดบุรีรัมย์และเสด็จทอดพระเนตรนิทรรศการและโบราณวัตถุที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์นั่นเองค่ะทีมข่าว The Critic ก็ได้มีการตรวจสอบข้อมูลต่อไปถึงปราสาทตาเมือนโตก็พบความน่าสนใจเมื่อเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรได้มีการเผยแพร่ข้อมูลไว้บางส่วนที่สำคัญดังนี้ในวิทยานิพนธ์ สสม โบราณคดีสมัยประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร สองพัน ห้าร้อยสามสิบห้า การศึกษากลุ่มปราสาทตาเมือน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ กลุ่มปราสาทตาเมือนตั้งอยู่ที่บ้านน้องคนา ตำบลตาเมียง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เป็นโบราณสถานแบบขอมสามหลัง ที่ตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกันติดกับแนวชายแดนประเทศไทยและประเทศกัมพูชา ซึ่งก็ประกอบด้วยปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตาเมือนโต๊ด และปราสาทตาเมือน ปราสาทตาเมือนทมเป็นปราสาทขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มปราสาทตาเมือน ทมแปลว่าใหญ่ ศาสนสถานแห่งนี้ประกอบด้วยปรางสามองค์ มีปรางประธานซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดอยู่ตรงกลาง ส่วนปรางอีกสององค์อยู่ทางด้านหลังของปรางประธาน ปรางทั้งสามสร้างด้วยศิลาทราย หันไปทางทิศใต้ มีระเบียงคดล้อมรอบ มีโคปุระสี่ทิศ ที่ปรางประธานมีการสลักลวดลาย ปราสาทตาเมือนโต๊ดเป็นปราสาทที่ก่อสร้างด้วยศิลาแลงปนกับศิลาทราย เมื่อทำการศึกษาถึงแผนผังและรูปแบบทางสถาปัตยกรรมแล้ว เป็นศาสนสถานที่เรียกว่าอโรคยาสารหรือว่าสถานพยาบาลที่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดทรงโปรดให้สร้างตามจารึกปราสาทตาพรหมที่กล่าวถึงว่าพระองค์ทรงโปรดให้สร้างสถานพยาบาลจำนวน หนึ่งร้อยสอง แห่งทั่วพระราชอาณาจักรในสมัยนั้น พร้อมทั้งโปรดให้สร้างศิลาจารึกประจำศาสนสถานนั้นด้วย ณ ปราสาทตาเมือนโต๊ดแห่งนี้ก็ได้พบกับศิลาจารึกดังกล่าวอยู่กับศาสนสถานแห่งนี้ด้วย จึงทำให้ทราบว่าศาสนสถานแห่งนี้คือสถานที่เรียกว่าอโรคยาสารที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนั่นเอง
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ